เรามาดูข้อที่ 8 กันนะคะ โจทย์กำหนดเอกภพสัมพัทธ์เซต A แล้วก็เซต B มาให้นะคะ แล้วก็ถามว่า A ลบ B นะคะ คือเซตในข้อใดนะคะ เพราะนั้นเราก็จะมาทำการหาเซต A ก่อนนะคะว่า มีสมาชิกตัวไหนบ้างนะคะ ก็จะได้เท่ากับ x โดยที่ x อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แล้วก็ x เป็นจำนวนคี่นะคะ แล้วก็มาดูว่าตัวไหนเป็นจำนวนคี่บ้างนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ1 1นะคะ แล้วก็ไล่ไปลบ1 1 3 5 7 9 แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูเซต B กันนะคะ เซต B ก็คือ x โดยที่ x อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ แล้วก็ยกกำลังสองแล้วได้น้อยกว่า 9 นะคะ เราก็จะมาเริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ลบ2นะคะกำลังสองเป็น4นะคะ แล้วก็ลบ1กำลังสองก็เป็น1นะคะ แล้วก็0ต่อไปก็เป็น1 2ต่อไปเป็น3 3กำลังสองเป็น9นะคะ ซึ่งไม่ได้น้อยกว่า9นะคะ เพราะฉะนั้นเซต B ก็จะมีแค่นี้นะคะ ทีนี้เราก็มาหา A ลบ B ผลต่าง A ลบ B เนี่ยนะคะ ก็คือเอาสมาชิกใน A แต่ไม่เอาใน B นะคะ จะเห็นว่าตัว B ที่อยู่ใน A ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดออกนะคะ1นะคะ แล้วก็ตัดออกนะคะเราจะตัดออกลบ1กับ1นะคะ เพราะฉะนั้น A ลบ B ก็จะเหลือ3 5 7 9นะคะ เซตของ3 5 7 9นะคะ ซึ่งก็ตรงกับช้อยข้อ4นั่นเองนะคะ